สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้สวัสดีเพื่อนๆ จากสวนน้อยจ้า มาสวนยามแลงจ้า มาแวะเบิ่งสวนเนาะ นี่จ้า ต้นกล้วยแหน่ ต้นอ้อยก็มี มื้อนี้ก็ว่าจะมาเก็บอันนี้จ้า อัญชันจ้าเพื่อนๆ เนี่ย เบิ่งใบกล้วยแห้ง ใบกล้วยที่เหลืองที่เฮาตัดไปมื้อนั้นเนาะ นี่จ้า ก็จะวางไว้แบบนี้ เอาไว้เป็นปุ๋ยจ้า เดี๋ยวรุ่นหลังนี่ก็จะมาตัดไปเรื่อยๆ จ้า ใบกล้วยจนกว่าจะหมดหน้าหนาวนะจ้าเพื่อนๆ ถ้าเพิ่นยังผลิตใบอยู่เนาะ นี่จ้า จะเอาไปเฮ็ดขนมจ้าเนี่ย ยังพอจะได้ตัดอยู่เนาะ อีกเทื่อหนึ่งก็คงจะได้ตัดอยู่จ้า นี่จะเป็นเพื่อนกล้วย บ่รู้สายพันธุ์ดอกจ้า เพิ่นแบ่งมาให้ปลูกนำจ้า แล้วเบิ่งอัญชันเพิ่นก็บาน ไอ้นี่อยู่จ้า บานเต็มอยู่ เดี๋ยวจะเก็บอัญชันกลับบ้านนำเลยจ้ามื้อนี้ สวนผักก็ทันได้ปลูกอิหยังใหม่ดอกจ้า จะเป็นตะไคร้ที่ว่าเฮาได้ตัดไปมื้อนั้นนะจ้ะเนาะ แล้วก็เอาดินใหม่มาบำรุงเพิ่นก็เริ่มจะแตกใบขึ้นมาแล้วจ้ะเพื่อนๆ โป่งใบขึ้นมาแล้วเนาะ ที่ว่าเฮาตัดเพิ่นน่ะจ้ะ นี่จ้ะ แต่ว่าถ้าหนาวมานี่เพิ่นก็จะ อันนี้จ้ะ เพิ่นก็จะแห้งไปเลยจ้ะเพื่อนๆ ตะไคร้ช่วงหน้าหนาวเนาะ ถ้าเฮาจะเก็บไปเฮ็ดกับข้าวนี่ก็ได้อยู่จ้ะ เอาไปใส่ต้มยำอิหยังจั่งซี้ก็พอจะได้อยู่จ้ะ ช่วงอากาศหนาวๆ เนาะ จ้ะ ส่วนใบเพิ่นที่เฮาตัดออกไปเนี่ย สุก็จะปล่อยให้เพิ่นแห้ง เพื่อที่จะเอาไปกลบหน้าดินให้ผักอื่นช่วงอากาศหนาวๆ นะจ้ะเพื่อนๆ นี่ ไอ้ฟักทองบัตเตอร์นัทก็ทันได้รื้อจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่ามีหน่วยที่ว่าเพิ่นยังกัน คิดว่าจะได้เก็บรอบที่สองอยู่จ้ะ หน่วยเหลืองๆ เพิ่นก็ยังมีอยู่นะจ๊ะเนาะ ก็เลยจะปล่อยให้เพิ่นสุกซะก่อนจ้ะ จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ อยู่ใต้อุโมงค์หม่องนี้เนาะ นี่จ้ะ จะเป็นโครงที่ว่าเฮาเฮ็ดไว้ให้ฟักทองกับถั่ว ถั่วนี่ได้เก็บกินกันแล้ว อันนี้จะเป็นผักบุ้งจ้ะ นี่จ้ะ เพิ่นก็ อันนี้โตขึ้นมาทีหลังก็มีจ้ะ ก็เลยทันได้รื้อเพิ่นเนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นโตอีกจักหน่อยก่อน นี่จ้ะ ก็จะมีฟักทองบัตเตอร์นัทที่เพิ่นเกิดทีหลังก็มีจ้ะเนี่ย บางเทื่อก็บ่รอดดอกจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นก็จะเหลืองแล้วก็จะไอ้เนี่ย หล่น หล่นไปเองตามธรรมชาติเพิ่นน่ะจ้ะ เนี่ย มีหน่วยหนึ่งอยู่ หน่วยใหญ่ๆ นี่ จ้ะ นี่จ้ะ เนี่ยเพิ่นเกิดมาเรื่อยๆ อยู่จ้ะเพื่อนๆ ก็เลยทันได้รื้อสวนปลูกผักใหม่หลายปานใด บางส่วนก็รื้อไปแล้วก็มีจ้ะ จ้ะ เพิ่นก็จะเป็นหน่วยน้อยๆ แบบนี้นะจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ก็จะมีหลายหน่วยอยู่ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยเพิ่นไปซะก่อนเนาะ อันนี้จ้ะ เพิ่นก็จะเป็นหน่วยขึ้นมาจั่งซี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอให้เพิ่นสุกเต็มที่ก่อนเนาะ นี่จ้ะ เสียดายแหม ถ้าเราไปรื้อเพิ่นเนาะ เดี๋ยวจะได้มีฟักทองไว้กินช่วงอากาศหนาวๆ จ้ะ เดี๋ยวย่างมาทางต้นกล้วย สุจะพามาเก็บอัญชันจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย มื้อนี้บ่ได้เตรียมตะกร้ามา ก็ใส่ถุงนี่จ้ะ เก็บไปได้จักหน่อยอยู่ นี่จ้ะ เอาถุงห้อยใส่ไอ้ต้นไม้ไว้ แล้วก็เก็บอัญชันจ้ะเพื่อนๆ เก็บไปล้างตากแดด สำหรับจะเฮ็ดเป็นชาอัญชันเนาะจ้ะ นี่จ้ะ บางเทื่อสุก็เอาไปเฮ็ดเป็นบัวลอยอัญชันจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ ยามมื้อแลงเก็บเลยจ้ะ อัญชันเนาะ จ้ะเพื่อนๆ ตะวันกำลังจะตกดิน เดี๋ยวจะพามาเก็บอัญชันอีกจ้ะ มื้อนี้ก็ได้ นี่จ้ะ ผักใหม่ก็ทันได้ปลูกหลายจ้ะเพื่อนๆ ก็จะมีบางส่วนที่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็จะเอาหอมลงมาปลูกไว้ก็มี แล้วก็มันฝรั่งก็มีจ้ะ เนี่ย เก็บอัญชันสดๆ ไปกิน สุมักเอาไปกินกับส้มตำจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย เฮ็ดส้มตำแล้วก็เอาอัญชันไปกินเป็นผักสดจ้ะ จ้ะ นี่จ้ะ อัญชันเนาะ อัญชันนี่จะเป็นเริ่มแรก ปีก่อนพู้นที่ว่าซื้อต้นเพิ่นมาจ้ะ ซื้อต้นกล้าเพิ่นมา แล้วก็เอามาปลูก ปลูกแล้วเราก็ได้เป็นเมล็ดพันธุ์ของตัวเอง จนฮอดปีนี้เลยจ้ะ แล้วปีนี้ก็เดี๋ยวก็จะเอาเมล็ดพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆ จ้ะ อัญชันนี่ต้องปลูกปีต่อปีจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยรอดช่วงอากาศหนาวๆ เนาะ จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ หน่วยของอัญชันจ้ะเนี่ย เราก็จะปล่อยให้เพิ่นแก่เนาะ เพื่อที่เราจะเอาเป็นเมล็ดพันธุ์ของปีต่อไปจ้ะ เนี่ย เป็นหลายอยู่จ้ะ แต่ว่าเพิ่นทันได้แก่เนาะ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้เพิ่นแก่คาต้นจ้ะ ส่วนฟักทองบัตเตอร์นัทก็เป็นหน่วยน้อยๆ ขึ้นมาจั่งซี้นะจ้ะเพื่อนๆ ก็เลยทันได้มีโอกาสที่จะได้รื้อเพิ่นเนาะ เดี๋ยวปล่อยให้เพิ่นโตเต็มที่ก่อน เนี่ยสุเอาใบตะไคร้แห้งๆ ที่สุตากไว้ที่สวนนี่จ้ะ เอามารองก้นให้เพิ่นนี่จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเด้อ นี่จ้ะ กันฝนตกหลายนี่จ้ะ เพื่อที่จะให้เพิ่นอันนี้ เนี่ย ไปรองก้นให้เพิ่นแบบนี้จ้ะ ทุกหน่วยสุก็เฮ็ดให้แบบนี้จ้ะ เอาหญ้าแห้งนี่รองไว้ให้เพิ่นเนาะ กันห่าเทื่อฝนตกหลายจั่งซี้นะจ้ะ เพิ่นจะบ่ได้เน่านะจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย เฮ็ดแบบนี้จ้ะ จ้ะ พู้นอยู่ทางพู้นก็มีอยู่สองหน่วยนะจ้ะเพื่อนๆ อยู่เทิงแปลงมันฝรั่งนี่จ้ะ เดี๋ยวเด้อ สุจะพาย่าง มันบ่มีหม่องย่างจ้ะเพื่อนๆ นี่ เห็นบ่ เพิ่นก็ยังโตขึ้นมาเรื่อยๆ อยู่จ้ะ นี่หน่วยนี่เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็จะได้มาเก็บแล้วจ้ะ หน่วยที่เพิ่นเหลืองๆ นี่เนาะ เพิ่นสุกเต็มที่ก่อนจ้ะเพื่อนๆ อึ๊บ อึ๊บ เดี๋ยวย่างมาทางพี้ นี่ ทางนี้ก็มีสองหน่วยจ้ะ ทันได้เหลืองปานใดเนาะ เดี๋ยวเฮาให้เพิ่นสุกๆ กว่านี้ แก่กว่านี้ก่อนเนาะจ้ะ ก็จะมีบวบ เพิ่นโตให้อยู่ก็มีจ้ะ แต่ว่าปีนี้เพิ่นบ่ค่อยงามจ้ะเพื่อนๆ ช่วงอากาศร้อนๆ ฝนบ่ค่อยตกเนาะ ก็บ่รู้จะซ่อยผักจั่งใดแล้วจ้ะ ดีอยู่ว่าอัญชันเพิ่นยังโตให้เราได้เก็บดอกเก็บอันนี้อยู่จ้ะเพื่อนๆ เนี่ย นี่เนาะ เนี่ย เก็บไปเลยจ้ะ คันเราจะบ่เอาตากแดดไว้จั่งซี้นะ จะล้างตากแดด เราก็กินเป็นสดก็ได้จ้ะเพื่อนๆ สำหรับอัญชันเนาะ เนี่ย เว้าไปเว้ามาก็เก็บอัญชันได้ถุงน้อยๆ หนึ่งอยู่จ้ะ บ่ได้เตรียมตะกร้ามานำจ้ะเพื่อนๆ เลิกงานแล้วก็ล่วงมาเลย นี่ ดอกนี้ก็งาม นี่จ้ะเพื่อนๆ อัญชันกลีบเดี่ยวสีม่วงจ้า ก็พามาเก็บเรื่อยๆ จ้ะเพื่อนๆ เนาะ นี่ แมงหลายอยู่เด้ สุเว้าอยู่นี่ ยุงกัดแขนกัดขาสุอยู่จ้าเพื่อนๆ จ้า คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะที่รับชมคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ